เอา
สวัสดีครับ ต่อไปนี้เรามาเข้าสู่กระบวนการวิธีการปลูก สูตรสวนปู่เคนนะครับ นี่คือหลุมที่เรา ขุดและหมักทิ้งไว้ตามสูตรที่ผมบอก หมักไปแล้วประมาณ1 เดือนนะครับ เพื่อ นี่ครับ ตัวสำคัญ เพื่อล่อไอ้นี่ให้มาอยู่ครับ เป็นปุ๋ยอย่างดี ที่อื่นมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่สวนปู่เคนเยอะมากเลยนะครับ นี่คือ ตัวล่ออย่างดีที่มาทำพรวนดินให้เรานะครับ เสร็จสับ แต่งหน้าหลุมนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันได้ขนาดที่เราจะลง นี่คือฟูรดานที่ผมใช้นะครับยี่ห้อนี้ เมื่อลองก้นหลุม ลองก้นหลุมไปเลยครับ ก่อนปลูก พอประมาณนะครับ นี่คือ ต้นพันธุ์ที่ผมปักชำไว้แล้วประมาณ2 เดือน เดือนครึ่งนะครับ เดือนครึ่ง จะมีรากออกนิดหน่อยให้เห็นนะครับโผล่ๆเนี่ย จากการ ตัดเชือกเลยครับ ตัดเชือกทิ้งไปเลย นี่ครับปาดนี้เลย เห็นรากไหม นี่ครับ รากที่สมบูรณ์พร้อมปลูกนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเราปักชำไว้ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับ เนี่ยรากจะสมบูรณ์มากเลย อันนี้คือเป็นไซส์ที่พร้อมปลูกนะครับ จากการฝังไปเลยนะครับ นี่ครับคือสูตรสวน ปู่เคนนะครับ คือต้องไม่ให้สูงเกินไปนะครับ เสมอหน้าดิน นะครับ เอาลงไปเลยครับเนี่ย พวกตัวช่วยพรวนดินไม่ต้องเอาไว้ เสร็จแล้วกลบเลยครับ กลบดินที่เรา มีโดยทั่วไปรอบๆนะครับ ให้มันเป็นหลังเต่านิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันน้ำขัง เพราะผักหวานไม่ชอบน้ำขังครับ เสร็จแล้วนี่ครับ หาไม้ไผ่แหลมๆยาวๆประมาณนี้นะครับ เพื่อมาปักยึดให้แน่น กันลมนะครับ ปักเฉียงๆหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้โดน ตุ้มที่เรา ปลูกลงไปมันจะโดนรากขาดได้ครับ นี่ครับตอกไปเลย เสร็จแล้วมัดให้แน่นเลยครับ มัดเชือกฟางมามัดให้แน่น เพื่อไม่ให้ต้นโยกโคนนะครับ กันหมากันลมพัด ถือว่าใช้ได้ แน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับหลุม เราที่เราทำ
แม่เนาะ
หลังหลุมนะครับทำโกดันอีกรอบหนึ่ง
ทำอะไร ของขวัญ
ปลูกผักหวานเนี่ยคน เขาจะเอาไปซื้อไปเขาปลูก เพิ่นเบิ้ง
ที่ปลูกเหรอ
ที่ปลูก เสร็จแล้วหาไม้ปักล้อมนะครับกันไก่ กันไก่กันเป็ด กันไก่กันเกล็ดมาคุยเขี่ยนะครับ รดน้ำครับผม รดเข้าไปเลย โอเคครับ นี่ครับถือเป็นการเสร็จพิธีหลังจากเราปลูกไปได้ประมาณ ปลูกนี่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับแต่ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวมาดูวิธีการที่มันแตกขึ้นมาใหม่นะครับสมมติว่ามันจะแตกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ สมมติถ้ามันแตกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ ให้เด็ดทิ้งนะครับ เด็ดทิ้งไปเลยให้เหลือแค่2ใบอย่างนี้นะครับ นี่สำคัญนะครับต้องทำ ถ้าไม่ทำมันจะไม่แตกยอดใหม่นะครับต้องทำนะครับทำเป็นประจำ แต่ยอดใหม่ขึ้นมาคือต้องเด็ดทิ้งตลอดนะครับให้มันเหลืออย่างนี้ นี่ครับเด็ดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับถ้าเสียดายมันจะไม่แตกยอดใหม่ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ผมทำไว้นะครับที่มัน ติดแล้วแล้วกำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาว่าเป็นยังไง ตามมาเลยครับ นี่คือต้นเพิ่งปลูกใหม่เหมือนกันนะครับ นี่คือยังไม่แตกก่อน ยังไม่แตกใบใหม่ขึ้นมา นี่ครับ นี่ก็ปลูกใหม่ นี่ครับ สังเกตไหมจะเห็นผม ปักดักยึดนี่ครับไม้ไผ่นี่สำคัญนะครับเนี่ย ต้องยึดให้แน่นนะครับ นี่ครับยึดให้แน่นเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าไม่เช่นนั้นจะเกิดเหตุร้ายได้ คือลมพัดลมอะไรมา นี่ครับหลังจากปลูกไป1 เดือนนะครับ จะแตกยอดขึ้นมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับนี่แตกยอดใหม่ขึ้นมา นี่ครับ กำลังแตกขึ้นมาใหม่เห็นไหม อันนี้คือก็เตรียมพร้อมแล้วครับถ้ามันแตกขึ้นมาเหมือนที่ผมบอกก็ต้องเด็ด ให้เหลือ2 ใบเหมือนเดิมนะครับ อย่าเพิ่งเอาไป อย่าเพิ่งไปเสียดายนะครับ เด็ดทิ้งไปเลย หรือไม่ก็เอาไป ต้มยำทำแกงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามแต่ชอบนะครับ อันนี้ต้องเด็ดทิ้งเลย ไม่ต้องเอาไว้นะครับ มี2 ใบ นี่คือสภาพสวนทั่วไปนะครับ นะครับ นี่เป็นไซส์ใหญ่ครับ สูงมากต้นนี้ ขายทั่วไปอยู่ที่กิ่งละ500ครับต้นนี้สูง ประมาณ1.60 เมตร ขนาดลำต้นประมาณ 23 ถึง 25 มิลครับ หรือ 1 นิ้วนะครับ นี่ปลูก ไม่ถึงปีครับผม ได้ผลผลิตแน่นอน โอเคนะครับหากใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับสวนปู่เคน 0892381605 ครับ อยู่อำเภอท่าหลวงนะครับ จังหวัดลพบุรี มีอะไรติดต่อสอบถามได้ครับ มีกิ่งตอนจำหน่าย รับส่งไปรษณีย์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ